นี่ก็อยู่ในขั้นการสอบสวนและติดตามนะผู้กระทำความผิด
ว่าเป็นกลุ่มไหน
กลุ่มกลุ่มคนร้าย
เพราะนั้นให้หน่วยเขา
กลุ่มคนร้าย
มันมันคือยังไม่รู้หรอกจนกว่าเขาจะติดตามสอบสวนเสร็จนะ
อ่า
มันไม่มีใครรู้ฮะ
อ่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
สาเหตุมันเกิดจากจากอะไรเป็นเพราะการที่เรามีการพูดคุยเรื่องสันติสุขหรือเปล่า
ก็ก็ต้องรอผลการสอบสวนเขาแค่นั้นนะผมเองยังไม่รับรายงานในรายละเอียด
เราจะเพิ่มการระวังป้องกันยังไงฮะโดยเฉพาะกมภาคสี่ส่วนหน้า
เราเพิ่มอยู่แล้วแต่ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นแค่นั้นเองนะทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
เห็นเห็น
นะภาคใต้
เห็นว่าส่วนหนึ่งเองเขาก็ต้องการก่อเหตุเพื่อกดดันมายังรัฐบาลเองครับเรื่องการพูดคุยอะไรด้วย
อ๋อ แม้เรื่องนี้ก็เรื่องเดิมๆอยู่แล้วฮะเหตุก็เหตุเดิมๆนะเพียงแต่สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วแค่นั้นเองนะโดยส่วนใหญ่
พอมาเกิดเหตุในช่วงปลายรัฐบาลด้วยเนี่ยคนก็เลยมองว่าอาจจะต้องมากดดัน
นะ อ๋อมันก็เกิดทุกช่วงนะ
อ่า
ปกติอยู่แล้วนะ
มีจังหวะก็ก่อเหตุ
นะเพียงแต่อยู่ที่ ที่อะไรจะจังหวะแบบที่ว่า
เพราะว่าในครั้งนี้มาสิบ
นะ
เรา
เจ็ดจุดเลยนะ
อ๋อสิบเจ็ดจุดแต่ก่อนเยอะกว่านี้
อืม
คือประเด็นที่ผู้สื่อข่าวพยายามตั้งข้อสังเกตถึงเหตุผลเบื้องหลังการก่อเหตุ สิบเจ็ด จุดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลยนะคะว่ากองทัพมองประเด็นเบื้องหลังการก่อเหตุอย่างไรไปจนถึงการสอบถามการปรับเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่สี่หลังจากที่ระยะนี้เนี่ยมีเหตุรุนแรงเพิ่มมากขึ้นประกอบกับตัวแม่ทัพเองก็เพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินก็ทำให้บาดเจ็บแต่เรื่องนี้ได้รับการปฏิเสธจากผบ.ทบ.นะคะ ขณะเดียวกันประเด็นที่มีการตั้งไว้เมื่อวานนี้ค่ะเราพูดคุยกับนักวิชาการในพื้นที่ดร.ตายูดินอุสมานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะอาจารย์มองในแง่เป็นการก่อเหตุเพื่อที่จะเร่งในเรื่องของการลงนามในข้อตกลงกระบวนการพูดคุยสันติสุขก็มองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลเบื้องหลังแต่ทีนี้มันมีอีกหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมที่มีการหยิบยกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขย่าเสถียรภาพของรัฐบาลในช่วงปลายรัฐบาลชุดนี้ข้อสังเกตเรื่องช่วงเวลาก่อเหตุที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่มีการพิจารณางบประมาณกันอยู่ด้วยรวมไปถึงความขัดแย้งของธุรกิจของอิทธิพลในพื้นที่หรือว่าการทำลายความเชื่อมั่นการสร้างความหวาดกลัวจากการมุ่งเป้าหมายทางเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างชัดเจนในครั้งนี้นะคะว่าเป้าหมายทุกจุดในการก่อเหตุจะเน้นที่จุดเปราะบางอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันหรือเสาส่งสัญญาณซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นหนึ่งในดัชนีที่จะชี้วัดถึงความเจริญในพื้นที่ด้วยนะคะอีกคนหนึ่งที่ถูกถามถึงเรื่องนี้พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะมองถึงพฤติกรรมในการก่อเหตุบอกว่ามีการใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะมีการแต่งกายคล้ายผู้หญิง วิธีการก่อเหตุไล่คนออกจากร้านก่อนค่ะก่อนจะใช้ระเบิดเพลิงขว้างเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายในเขตเมือง แต่ในการประเมินสาเหตุไม่ได้ตัดเรื่องไหนทิ้งไปนะคะแต่ว่าภาพที่ออกมามองว่าต้องการสร้างสถานการณ์รุนแรงทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายรัฐค่ะ
ก็คือการมุ่งทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก เป้าหมายและแนวคิดของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขายังคงยืนยันในเจตนารมณ์เดิมเหมือนกัน ก็คือการ ทำลายชีวิตของพี่น้องประชาชน การทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ
รองแม่ทัพภาคที่สี่ยังไล่เลียงเหตุการณ์ก่อเหตุตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่พูดคุยสันติสุขไปเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคม มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสังหารชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า การยิงโจมตีขบวนรถไฟที่นราธิวาส การระเบิดสถานที่ท่องเที่ยวไปจนถึงการระเบิดชาวบ้านที่ออกไปกรีดยาง แล้วก็ระเบิดซ้ำทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิต ล้วนสะท้อนได้ถึงความพยายามในการก่อเหตุเพื่อที่จะเขย่าความเชื่อมั่นนะคะ ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประณามผู้ก่อเหตุค่ะ กำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งสอบสวนหาสาเหตุหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ ให้ขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการ และขอให้เพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ